สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีณัทนะคะ ยิปซีโคจากช่องรายการดวงพยากรณ์นะคะ ก็ขอประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับท่านที่มีความสนใจหนังสือ Ebook คู่มือชีวิตประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของแต่ละราศีนะคะ ตามฐานดวงชะตาของจักรราศีอาจารย์จะทำนายในเรื่องของการงาน การเงินความรัก แล้วก็เหตุการณ์สำคัญสำคัญในแต่ละเดือน ครบทั้ง สิบสอง เดือน อย่างเช่นนะคะ ท่านเกิดราศีใดก็เลือกจองนะคะ ราศีนั้นๆ ก็จะมีคำทำนายครบทั้ง สิบสอง เดือน ท่านที่ต้องการรู้ดวงล่วงหน้าก่อนใคร ตามจักรราศีในราศีเกิดของตนเองนะคะ สั่งจองได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพียงราศีละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ พร้อมรับสิทธิ์ค่ะ เปิดดวงชะตาฟรี ต้อนรับปีใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับอาจารย์นะคะ เรานัดวันเวลากับทีมงานอีกครั้งหนึ่งนะคะ สั่งจอง Ebook มานะคะ เริ่มจะส่งคำทำนาย Ebook ในวันที่ สิบหก ธันวาคม ตามลำดับนะคะ ตามลำดับ ท่านใดที่สนใจในเรื่องของ Ebook พร้อมรับสิทธิ์เปิดดวงชะตาฟรีต้อนรับปีใหม่ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ช่องทาง ไลน์ แอดดวงพยากรณ์นะคะ จะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีณัทนะคะ หรือโค้ชจันยิปซีโค้ชจากช่องรายการดวงพยากรณ์ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การทำนายดวงชะตาในช่วงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สามสิบ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคำทำนายของผู้ที่เกิดราศีกุมนะคะเกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ถึง สิบสาม มีนาคมนะคะ ขอให้ชาวราศีกุมค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวเราสับไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่มค่ะ จากนั้นนะคะเราจะเลือกไพ่มาทั้งหมด สิบสอง ใบ สิบสอง ตำแหน่งตามตำแหน่งของจักรราศีนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ครบแล้วนะคะ การทำนายแบบนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไป ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบนดวงชะตาของผู้ใดนะคะถ้าหากว่าใครฟัง แล้วก็ต้องการทำนายส่วนตัวก็สอบถามเข้ามานะคะที่ ไลน์ แอดดวงพยากรณ์นะคะ จะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหน้าไพ่ชาวราศีกุมในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนพฤศจิกายนเป็นอย่างไรค่ะ ช่วงนี้อาจารย์ได้เปิดสอนหลักสูตรคอร์สไพ่ออนไลน์นะคะ เรียนที่ไหนก็ได้ เรียนทบทวนซ้ำได้ตลอด ไม่มีพื้นฐานก็เรียนรู้ได้ อาจารย์ในเรื่องของความเข้าใจ และก็ในเรื่องของการนำไปใช้งานได้จริงที่สำคัญนะคะ เหมาะกับทุกท่านหรือกับทุกคน กับสถานการณ์ในตอนนี้ที่บางท่านกำลังมองหาในเรื่องของอาชีพเสริมเพิ่มเติมรายได้ของตนเองคอร์สไพ่ออนไลน์ตอบโจทย์นะคะ ท่านใดสนใจก็สอบถามรายละเอียดเข้ามานะคะ โอเคค่ะและนี่คือหน้าไพ่ชาวราศีกุมที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาทราบก่อนนะคะว่าโดยทั่วไปแล้วชาวราศีกุมเขาเป็นคนแบบไหนอย่างไรเนื่องจากว่าชาวราศีกุมคะคุณเนี่ยเป็นชาวธาตุลมนะคะความเป็นลมเนี่ยเป็นเรื่องของอารมณ์อยู่แล้วค่ะอารมณ์ที่ไม่นิ่งอารมณ์แปรปรวนอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอารมณ์ปัดเปลี่ยนได้ตลอดเรียกได้ว่าอยู่เป็นคนเรียนรู้ไวเก่งรอบตัวปรับตัวเก่งนะคะแล้วก็ฉลาดรอบตัวเก่งรอบด้านนี่คือความเป็นธาตุลมนะคะและไพ่ประจำราศีกุมคือไพ่ The Star ไพ่ The Star เป็นเรื่องของความโดดเด่นเป็นคนที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมีความโดดเด่นเฉพาะตัวนะไม่ว่าจะคิดหรือทำสิ่งใดก็ตามมักจะผู้ให้ความสนใจในสิ่งที่คุณทำเสมอนี่คือความเป็น The Star ของคุณราศีกุมและไพ่ประจำราศีนั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนพฤศจิกายนชาวราศีกุมตัวตนคุณได้ไพ่อะไรค่ะคุณได้ไพ่ The Tower นะคะต้องบอกก่อนว่าจะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดการเปลี่ยนแปลงนะตั้งสติเตรียมพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงทุกรูปแบบที่จะมีเข้ามานะคะ The Tower หมายถึงว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่มีทางออกคือตั้งสติค่ะสติสติปัญญาของคุณเท่านั้นค่ะที่จะนำพาคุณให้ก้าวข้ามช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงที่มีเข้ามาแบบกระทันหันมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นแบบกระทันหันไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัวคุณต้องตั้งสติเตรียมพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วที่สำคัญค่ะต้องทำในสิ่งที่แตกต่างจากเดิมจะทำให้คุณรอดพ้นสถานการณ์ต่างๆได้ในช่วงระยะเวลานี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูตัวตัวเรื่องของการงานกันหน่อยนะคะว่าตำแหน่งการงานคุณได้ไพ่อะไรค่ะคุณได้ไพ่หกดาบค่ะต้องบอกก่อนว่าสถานการณ์ในตอนนี้นะเรื่องของการงานการกระทำหกดาบเป็นลักษณะของการเป็นผู้นำครอบครัวเป็นลักษณะของการมีบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบมีภาระงานบางอย่างมีมีเหตุจำเป็นบางอย่างที่คุณต้องลงมือทำในสิ่งต่างๆในช่วงระยะเวลานี้ด้วยความตั้งใจเต็มใจนะคะเพราะคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณเป็นผู้นำครอบครัวคุณเป็นเหมือนกับหัวหน้างานหน่วยงานต่างๆที่ต้องดูแลบริวารลูกน้องหรือคนใกล้ชิดขอให้มุ่งมั่นทำต่อไปค่ะเพราะบางครั้งในช่วงระยะเวลานี้การลงมือทำแบบนี้อาจจะนำพาการเปลี่ยนแปลงที่ดีบางอย่างให้เกิดขึ้นหลังจากนั้นก็ได้แต่ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะบางครั้งจะมีอารมณ์ความเหนื่อยล้าเกิดขึ้นบ้างนอกจากการงานต่างๆในช่วงระยะเวลานี้จะมีเรื่องของคนช่วยเหลือหรือตัวคุณเองกำลังอยู่ในช่วยเหลือประคับประคองคนใกล้ชิดอาจจะเป็นคนที่อยู่ในครอบครัวเดียวกันญาติพี่น้องนะการงานอยู่ในช่วงของการเป็นผู้นำคอยดูแลบริวารลูกน้องคนใกล้ชิดหรือในช่วงการประคับประคองคนที่อยู่ภายในครอบครัวอาจจะเป็นธุรกิจครอบครัวก็ได้ก็ต้องช่วยเหลือดูแลกันไปในช่วงระยะเวลานี้แต่บอกกันเลยนะคะว่าหกถ้วยมาต้องบอกเป็นไปในลักษณะของการแบบมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันน่ะมีการแลกเปลี่ยนอะไรบางอย่างแต่ต้องระวังเรื่องของอารมณ์นะคะความเป็นราชาดาบมาในตำแหน่งความสำเร็จคุณจะเกิดการตัดสินใจอะไรบางอย่างและเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญอ่า ราชาดาบเป็นเรื่องของการตัดสินใจครั้งสำคัญที่จะมีเข้ามานะคะเป็นการชี้ขาดในเรื่องของผลประโยชน์ในเรื่องของความสำเร็จจากสิ่งที่คุณกำลังทำในเวลานี้เพราะฉะนั้นการตัดสินใจใดๆที่เกิดจากราชาดาบนั้นต้องเป็นการตัดสินใจที่มีความชัดเจนถูกต้องและต้องยึดถือในเรื่องของเหตุผลมาอันดับต้นๆต้องควบคุมในเรื่องของอารมณ์นะราชาดาบต้องแบบไม่ไม่เอาอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องต้องไม่เผด็จการอ่ะเออเป็นผู้นำจริงแต่ต้องเปิดใจรับฟังผู้อื่นด้วยนะคะแล้วก็ต้องควบคุมในเรื่องของอารมณ์ความใจร้อนนะต้องระวังเรื่องนี้นะคะความใจร้อนต้องระมัดระวังให้มากเป็นพิเศษและทิศทางต่างๆในเรื่องของการงานการเป็นผู้นำดีแล้วค่ะการประคับประคองช่วยเหลือคนใกล้ชิดดีแล้วค่ะทั้งเรื่องของบริวารลูกน้องคนใกล้ชิดหรือญาติพี่น้องเรื่องการงานของคุณในเวลานี้บอกได้เลยค่ะว่าจึงมีการตัดสินใจครั้งสำคัญเกิดขึ้นและนั่นเป็นการชี้ขาดในเรื่องของความสำเร็จที่จะมีเข้ามาในเวลานี้เพราะฉะนั้น Tower คือทำในสิ่งที่แตกต่าง ทำแบบเดิมผลลัพธ์แบบเดิมแล้วก็ได้เหมือนเดิมไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นการตัดสินใจของคุณจึงมีผลในเรื่องของความสำเร็จในทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นในเวลานี้ทำในสิ่งที่แตกต่างจากเดิมเท่านั้นจะทำให้คุณรอดพ้นสถานการณ์ต่างๆในช่วงระยะเวลานี้ได้ในเรื่องของการงานนะคะเดี๋ยวเรารู้เรื่องของความรักกันนิดนึงนะคะความรักเออการเงินค่ะการเงินเนาะได้รับรายได้ของคุณค่ะคุณได้ไพ่ Empress นะต้องบอกก่อนนะคะว่าสถานการณ์ในเรื่องของการงานดูแล้วมีทิศทางอะไรบางอย่างที่ต้องเกิดขึ้นมีความชัดเจนนะมีความชัดเจนมีการกระทำบางอย่างที่มีเหตุและผลเป็นตัวตั้งต้นนะสำหรับเรื่องของรายรับค่ะคุณได้ไพ่ราชินีมองว่ามีทิศทางในเรื่องของรายรับที่มีเข้ามาให้คุณได้สบายอกสบายใจในเรื่องนึงอ่ารายรับอยู่ในช่วงขาขึ้นนะถึงแม้การงานจะดูแบบมีอะไรต้องตัดสินใจมีอะไรต้องทำมากมายหลายอย่างแต่รายรับคุณยังโอเคอยู่นะยังมีเข้ามาต่อเนื่องแต่รายจ่ายนี่สิคะคุณกังวลกับรายจ่ายรายจ่ายอาจจะมากกว่ารายรับเพราะฉะนั้นต้องรักษาระดับดีๆหรือต้องจัดลำดับของรายจ่ายที่คุณต้องจ่ายออกไปดูว่าอันไหนสำคัญก่อนหลังอันไหนสำคัญมากอันไหนสำคัญน้อยทุกอย่างสำคัญหมดแต่ถ้าเราไม่จัดลำดับบางทีรับมาเยอะแต่จ่ายเยอะอาจจะไม่เกิดอาจจะเกิดความไม่สมดุลกันจะทำให้การเงินสะดุดติดขัดได้และระวังนิดนึงค่ะในเรื่องในช่วงระยะเวลานี้หากคิดจะต้องขยับขยายหรือทำอะไรเพิ่มเติมงดเว้นแต่ก่อนในช่วงนี้เพราะคุณได้ไพ่ Devil Devil เนี่ยเป็นเรื่องของการลงทุนที่มีความเสี่ยงนะดูแล้วเหมือนมีอะไรล่อหลอกมีอะไรปกปิดมีอะไรที่มันซ่อนเร้นมีอะไรที่มันไม่ชัดเจนอยู่ต้องระวังเรื่องกลลวงเล่ห์เหลี่ยมอะไรบางอย่างหรืออารมณ์อารมณ์ความปรารถนาความอยากได้พอดีเราลงทุนด้วยความอยากเนี่ยกลายเป็นว่าผลลัพธ์มันไม่ตอบสนองเท่าไหร่เออต้องต้องระวังเรื่องควบคุมเรื่องอารมณ์นะอารมณ์ความใจร้อนเอออารมณ์ความปรารถนาที่บางครั้งมีมากจนเกินขอบเขตต้องระวังเรื่องนี้ให้มากๆนะคะเรื่องการเงินมีอะไรมาล่อหลอกปุ๊บผลประโยชน์มาปุ๊บเรากระโดดปั๊บเนี่ยกลายเป็นว่าตกกับดักหลุมพรางทันทีเลยต้องดึงดึงตัวเองไว้หน่อยนะคะถึงบอกว่าการตัดสินใจของคุณทุกครั้งในเวลานี้ Tower มานะต้องระมัดระวังนะมีสติอย่าให้ใครมาล่อหลอกด้วยผลประโยชน์ด้วยการเงินก้อนโตกับตัวเราได้นะคะต้องมีสติในเรื่องการตัดสินใจแล้วราชาดาบมาคือตัดสินใจด้วยเหตุและผลไม่มีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะเพราะฉะนั้นทำให้คุณ เมื่อคุณใช้เหตุผลให้มากที่สุดในเวลานี้เรื่องการตัดสินใจคุณจะผ่านพ้นวิกฤตต่างๆได้ในช่วงปลายเดือนนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราดูเรื่องของความรักกันนิดนึงนะคะความรักคนมีคู่คุณได้พระราชินีไม้เท้าต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้คุณจะได้คนรักเป็นที่ปรึกษาเนาะมีคนรักที่แบบเข้าอกเข้าใจมีสติปัญญานะคะแล้วก็แลกเปลี่ยนในเรื่องของความคิดซึ่งกันและกันปรับความเข้าใจกันหรือแชร์ในเรื่องไอเดียแชร์ในเรื่องของความคิดเห็นต่างๆร่วมกันทำให้ความรักของคุณสองคนนั้นมีการเติบโตในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีนะคะในเวลานี้คนโสดนะคะคนโสดได้ไพ่ The Devil ต้องระวังนะต้องระวังระวังความปรารถนาของเรานะคะบางครั้งเนี่ยตกกระไดพลอยโจรไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัวอาจจะไปเป็นมือที่สามนะคะรองจากใครก็ได้ก็ต้องระวังเรื่องความต้องการความปรารถนาของตัวเราหรือการที่จะแบบจะไปไหนมาไหนระวังการล่อหลอกนิดนึงละกันนะคะถ้าดูแล้วมันไม่โปร่งใสดูแล้วมันไม่ชัวร์เออมันไปในที่แบบดูแล้วมันไม่ชัดเจนเออระงับชับยับยั้งชั่งใจไว้นิดนึงค่ะเพราะว่าในช่วงนี้คนโสดเนี่ยความรักดูแล้วมันไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะต่อไปเรารู้เรื่องของสุขภาพร่างกายรวมทั้งสิ่งที่ควรระมัดระวังสุขภาพร่างกายต้องบอกก่อนนะคะว่าระวังเรื่องของ ความคิดนะความคิดคิดมากเครียดกังวลนะคะหรือโรคไมเกรนโรคปวดหัวโรคนอนไม่หลับพักผ่อนไม่เพียงพอต้องระวังค่ะรวมทั้งโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบภายในนะช่วงตั้งแต่ช่วงล่างลงไปเอวก้นต้นขาแบบนี้หรือไม่ก็ระบบอวัยวะสืบพันธุ์ต้องระวังเรื่องการอักเสบต่างๆที่อาจเกิดขึ้นรวมทั้งอารมณ์ความใจร้อนต้องควบคุมดีๆนะคะ การลังเลต่างๆในเรื่องของการตัดสินใจเนี่ยเป็นทำให้คุณติดขัดเนี่ยเพราะฉะนั้นการตัดสินใจของคุณน่ะแนะนำค่ะว่าให้หาข้อมูลต่างๆประกอบการตัดสินใจเนาะตัวคุณนะคะต้องใช้ความเป็นสเตนคือรอบรู้ทุกอย่างเก่งรอบตัวรอบรู้รอบด้านคุณต้องใช้องค์ความรู้ต่างๆเอามาประกอบการตัดสินใจในช่วงระยะเวลานี้และนั่นนะคะจะเป็นตัวกำหนดให้คุณผ่านพ้นความเป็น Tower ไปได้อืมจะทำยังไงหาข้อมูลค่ะก่อนตัดสินใจทุกครั้งนะแล้วก็เอาเหตุผลมาเป็นตัวตั้งห้ามมีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องและคุณจะประคับประคองผ่านพ้นช่วงวิกฤตช่วงนี้ไปได้นะคะสำหรับชาวราศีชาวราศีกุมนะอืมการงานหรือการติดต่อต่างๆอาจารย์มองว่าจะมีคนช่วยเหลือนะแต่การช่วยเหลือใดๆก็ตามเราจะรู้สึกถึงความลังเลตัวเราเองค่ะมีความไม่มั่นใจหลายอย่างเกิดขึ้นเนาะเลยกลายเป็นติดติดขัดขัดนั้นเพราะฉะนั้นช่วงนี้ มีเรื่องเดียวที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องของการตัดสินใจเรื่องของอารมณ์เรื่องของความอยากเรื่องของความต้องการอะไรบางอย่างให้อยู่ในขอบเขตของความพอดีแล้วก็ยึดในเรื่องของเหตุผลมาเป็นอันดับต้นๆจะทำให้คุณประคับประคองสถานการณ์ต่างๆให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีก็ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับชาวราศีกุมที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกายนนะคะขอฝากทุกท่านด้วยในการกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันออกไปให้คนที่คุณรักและกลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ก่อนที่หนูมาเจออาจารย์คือหนูอธิษฐานต่อจักรวาลไว้ว่าหนูต้องการอะไรหนึ่งสองสามสี่แล้วขอให้เจอครูที่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะช่วยคนอะไรเงี้ยค่ะก็ตามที่อาจารย์พูดเลยว่ามันไม่บังเอิญเพราะหนูเชื่อว่าจักรวาลจัดสรรมาให้หนูได้เจออาจารย์ค่ะ
อืม
อธิษฐานไว้เหมือนกันนะขอให้เจออาจารย์ที่ว่าสอนง่ายเข้าใจง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไหนคุณได้สิ่งนั้นทันทีเลยเห็นไหม
แล้วก็มาเจอ
มันง่าย
ดีใจมาก
การเรียนอันนี้คือหนึ่งเลยเราต้องมีความมีความเชื่อในในตัวเราเองก่อนนะคะขั้นขั้นแรกเลยว่าเออเราทำได้เราเป็นนักพยากรณ์ที่แม่นยำพอเราทำเราเชื่อในตรงเนี้ยและเราจะทำได้ดีคือเนื่องจากว่าอาจารย์อ่ะสอนได้ดีและเข้าใจง่ายจริงๆพอพอเราเข้าใจเราเอามาใช้เรามาใช้สื่อสารตรงเนี้ยมันก็เลยง่ายขึ้น
ดีใจมากเลยค่ะที่ได้ตัดสินใจมาเรียนไพ่นะคะ เพราะว่าจากที่เคยศึกษามานานแล้วอ่ะมันมันยากมากเลยอ่ะแต่พอมาเรียนกับท่านอาจารย์แล้วอะค่ะมันง่ายมากแล้วก็สื่อสารได้แบบดีที่สุดเลยค่ะเรามีความรู้สึกว่าเวลาเราใช้ทำนายกับคนตรงหน้านะคะมันทำให้เราแบบมีความสุขมีความอิ่มเอมในหัวใจอ่ะไม่ต้องกลัวเลยอ่ะไอ้เรื่องที่แบบคนชอบพูดเสมอเลยว่าจะติดกรรมไหมจะอะไรไหมแต่มาเรียนท่านอาจารย์แล้วขอให้บอกเลยว่ามันดีจริงๆอะค่ะให้ทุกคนมาเรียนนะคะที่นี่อะค่ะแล้วจะประทับใจเหมือนที่แบบว่าเราได้มาเรียนอะ
อ่ะ
ขนาดดูไปแค่ครั้งเดียวแบบว่าเมื่อคืนเนี่ยดูอาจารย์ดูวิดีโอไปด้วยแล้วก็แบบเขียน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 ไปด้วยนะคะ
ค่ะ
แม่ธาตุกลางธาตุปลายธาตุอะไรอย่างเงี้ยก็เขียนไล่วงกลมมาเลยรู้สึกอุ้ยรู้สึกว่าแบบโหมันง่ายเนอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วภาพแบบราศีมังกรอะไรเงี้ยก็ขึ้นมา
อืม อืม
Devil Star Moon อะไรเงี้ยมันก็ขึ้นมาเลยค่ะ
อืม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  เยี่ยมค่ะเยี่ยม
ดีมากเลยค่ะ
เยี่ยมค่ะ
แล้วก็คือรู้สึกว่าถ้าถ้าคนที่แบบขยันหรืออะไรอย่างเงี้ยจะต้องแบบว่าคล่องมากกว่านี้ <laughs> นี่แค่ดูวิดีโอแค่ครั้งเดียวนะคะ
ต้องขอบคุณอาจารย์จริงๆที่ให้ความรู้ตรงนี้และทำให้ได้เอาไปช่วยคนอื่นๆต่อคือถึงแม้อันนี้ง้อเรียนจบทั้งหลักสูตรที่หนึ่งนะคะจากหลักสูตรที่หนึ่งมาแล้วง้อก็มาทำได้เลยทำได้จริง
แต่พอหลังจากเรียนเสร็จแล้วเนี่ยมั่นใจมากเลยค่ะมั่นใจแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
คือมันเหมือนภาพในหัวขึ้นมาเลยค่ะว่าอันนี้ใบนี้ราศีนี้จะต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
หลังจากที่เรียนระดับหนึ่งมาแล้วนะคะแล้วก็เลยตัดสินใจต่อที่ระดับสองเพราะว่าท่านอาจารย์วนีณัทบอกว่าสามารถเรียนควบคู่กันไปได้ยิ่งเรียนยิ่งง่ายค่ะเรียนระดับหนึ่งเข้ามาแล้วพอมาเรียนระดับสองยิ่งง่าย
แล้วงอก็มาเรียนคอร์สสองคอร์สสองก็ก็ทำได้จริงค่ะเพราะว่าเพิ่งเรียนเมื่อไม่กี่ไม่กี่ชั่วโมงนี้แล้วงอก็รู้สึกว่าเออถ้าเรามีความมุ่งมั่นเรามีความพยายามเรามีความเชื่อในตัวเราก่อนเราทำได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะที่อาจารย์ได้ถ่ายทอดวิชาให้ได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดเลยค่ะเท่าที่เคยเจอมาขอบคุณอาจารย์มณีณัทค่ะ
ทำให้ดูง่ายขึ้นค่ะ
อืม
แล้วก็แม่นมากขึ้น
มาเรียนกับอาจารย์ทำให้เราสัมผัสได้ว่าคำว่าเป็นผู้ให้จากใจมันเป็นยังไงเนี่ยแหละค่ะ ขอบคุณอาจารย์ที่สุดเลยนะคะ อาจารย์วนีณัทเป็นอาจารย์ที่เป็นต้นแบบที่ยอดเยี่ยมที่สุด
ให้เทคนิคการเข้าใจที่ง่ายขึ้นนะคะเหรียญหนึ่งเหรียญอาจารย์เคยบอกแล้วว่า หนึ่งเหรียญหมายถึง การเริ่มต้น เลขหนึ่งคือการเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วยหนึ่งดาบหนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้น เริ่มต้นเรื่องความสำเร็จเริ่มต้นเรื่องการเงินหรือเริ่มต้นการลงทุนเริ่มต้นเรื่องใหม่ๆที่เป็นเรื่องดีๆที่กำลังเกิดขึ้น จักรราศีเนี่ยแปลว่าคือ บี สิบสอง เป็นวงกลมทีเนี้ยถ้าคุณเขียนแบบนี้คุณจำง่ายกว่าคุณฟังนะคะเลขหนึ่งเมื่อกี้มันตนุใช่ไหมหลักการจำของอาจารย์คุณตีตารางนะแถวบนหกแถวล่างหก อาจารย์จะวางไพ่เป็นแนวนอน ถูกไหมเข้าใจง่ายเห็นหน้าไพ่ชัดเจนแล้วก็เชื่อมโยงได้ง่ายด้วยถูกปะ